สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ หมอควีนจะมา pick a card แบบแรนดอมนะคะ หัวข้อเรื่องในวันนี้ก็คือดวงชะตาของคุณเป็นเช่นไรบ้าง ดวงชะตาของคุณเป็นเช่นไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Ten of Wands 10 ไม้เท้า เป็นการเปลี่ยนแปลง ของดวงชะตาชีวิตของคุณอาจจะมีการโยกย้าย การขยับขยายสถานที่ทำงานใหม่ การเดินทาง ไปสถานที่ใกล้ๆนะคะ ไปกับครอบครัวหรือว่าย้ายถิ่นฐาน ย้ายไปสถานที่ที่ต่างประเทศ ต่างจังหวัดไกลๆนะคะ การเปลี่ยนแผน การ เดินทาง หรือว่ารวมถึงการเปลี่ยนหน้าที่การงานต่างๆนะคะ ซึ่งคุณอาจจะเหนื่อยในช่วงนี้นะ ดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาชีพจรรองเท้า ไม่ได้หยุดนิ่งกับที่ ยกเว้นท่านที่อายุแบบ 50-60 ปีวัยเกษียณวัยแล้วนะคะ แต่ว่าชีวิตของคุณอาจจะมีการพลิกผันเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวหรือเตรียมการใดๆนะคะ หรือว่าไพ่ใบนี้ความหมายก็คือบางท่านบางคนก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ พร้อมที่จะไปสู้ไปลุย พร้อมที่จะไปสร้างชีวิตใหม่ได้เช่นกันค่ะ หรือว่าจะมีคนไกลเดินทางมาหานะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ของการอธิษฐานจิต หรืออีกอย่างหนึ่งคุณเดินทางไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ไกลก็ได้นะคะ เป็นการขอพรการอธิษฐานการบนบานศาลกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ให้เกิดปาฏิหาริย์ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีทางออกทางสว่าง หรือว่าคุณเดินทางไปแก้บน ก็ได้เช่นกันค่ะนะคะ เคยขอพรไว้แล้วสำเร็จ คุณอาจจะเดินทางไป แก้บนก็ได้เช่นกัน หรือไปขอพรได้เช่นกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตานะคะ คุณอธิษฐานจิตอาจจะเดินทางไปบวชชีบวชพราหมณ์ หรือว่า ไปถือศีลอะไรต่างๆได้เช่นกันค่ะ ไพ่ The Chariot นี้เป็นไพ่การตัดสินใจของคุณที่กำลังสับสนอยู่ จะไปดีไม่ไปดี จะทำไม่ทำดี ช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากเลยทีเดียว ทำให้คุณเหนื่อยใจ เป็นทุกข์เป็นกังวล หรือรู้สึกเหนื่อยล้ากับชีวิตค่ะ รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยท้อๆหมดพลังใจนะคะ มันจะต้องมีแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นอะไรบางอย่าง ถึงจะทำให้คุณมีแรงสู้ต่อไปนะคะ หรือว่าในช่วงนี้กำลังสับสนตัดสินใจลำบาก หรืออาจจะหาทางออกไม่เจอก็ได้ค่ะ เกณฑ์การใช้เงินหมุนซ้ายจ่ายขวาเหนื่อยเหลือเกิน Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญ เป็นไพ่การเงินที่แบบตึงมือนะคะ หมุนซ้ายจ่ายขวา เป็นไพ่ของความเหนื่อย เหนื่อยล้า หมดพลังใจนะคะ เป็นไพ่ของการหมุนเงินไม่ทัน เป็นไพ่ของการเอาเงินเก่าเงินเก็บมาใช้ แล้วก็เป็นไพ่ของการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะลำบากใจของคนเหลือเกินในช่วงนี้นะคะทำอะไรเหมือนมันมีสะดุด เหมือนสะดุดเหมือนติดขัด แล้วก็มันทำให้คุณเหนื่อยไม่มีแรงจะสู้ต่อนั่นเอง ชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรคสี่ of Swords คือปัญหาที่มันเข้ามารุมเร้าคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความทุกข์ใจ ความเหนื่อยหน่ายใจ ความลำบากใจ ความกังวลใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากจะไปต่อนะคะ รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกทุกข์ทรมาน รู้สึกอึดอัดใจ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่เจ็ดดาบก็คือ คุณต้องสู้ต้องลุยไปก่อนในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะ มันทำให้คุณเนี่ยอาจจะถอดใจ แต่ว่าคุณต้องเดินไปข้างหน้านะคะ ต้องก้าวไปข้างหน้า เพราะว่าถ้าคุณรอหรือคุณหยุด มันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ได้นะคะ ชีวิตของคุณในช่วงนี้ต้องดิ้นต้องสู้จริงๆ The Judgment คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณอธิษฐานจิตขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แรงอธิษฐานจิตของคุณจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ด้วยการลงมือทำของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงปีนี้นะ จะต้องเสียเหงื่อ ต้องเสียน้ำตานะคะ ต้องเจอสถานการณ์อะไรที่บีบคั้นต่างๆ แต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ มันเป็นช่วงขึ้นช่วงลงช่วงจังหวะชีวิตนะคะ เหมือนน้ำขึ้นน้ำลง แต่ว่าความแกร่งความทรนงของคุณเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยก้าวข้ามมันไปได้นะคะไพ่ The Lover ก็คือการประคองการช่วยเหลือกันของคนรักคู่ครอง คู่ของคุณนะคะ ก็คือต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างต้องการกำลังใจ ต่างฝ่ายต่างต้องการพลังใจซึ่งกันและกัน มีแต่พลังของความรักเท่านั้นที่จะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านตรงนี้ไปได้ก็คือมีแรงใจนะคะ มีพลังใจ มีความอบอุ่น เหมือนน้ำชโลมจิตใจนั่นเองนะคะ หากคุณปราศจากซึ่งคนให้พลังใจแล้ว แล้วก็ตัวคุณเองก็จะไปต่อไม่ไหว คุณจะรู้สึกเหนื่อย ต่อให้คุณพยายามฝืนแค่ไหน ในช่วงนี้ดวงชะตามันเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหา คุณก็เลยต้องการพลังใจ ต้องการใครสักคนที่เข้าใจคุณ แล้วก็ คอย ให้คำแนะนำให้คำปรึกษารวมถึงพูดจาดีๆ ให้คุณเนี่ยได้มีพลังใจก้าวไปต่อนะคะ Death or Rebirth ก็คือถ้าไม่ทำอด ถ้าทำก็รอดนะคะ ความหมายก็คือ ไพ่เป็นไพ่ตายก็คือ เหมือนการเกิดใหม่ค่ะ ถ้าผ่านครั้งนี้ไปได้เนี่ยชีวิตก็จะไปเจออะไรที่ดีๆข้างหน้า แต่ก็เหมือนที่บอกค่ะ ตามหน้าไพ่ไม่สามารถการันตีชีวิตท่านผู้ชมได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าดวงชะตาของแต่ละท่านแต่ละคนต้องพบเจออะไร อยู่ที่พลังใจของท่านผู้ชมเลยนะคะ หมอควีนก็อ่านตามหน้าไพ่ให้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนอยู่ที่ตัวท่านเองเป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือกนะคะลิขิตชะตาชีวิตตนเอง ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่หกดาบหกดาบนี้ก็คือสู้ไปทั้งอย่างนั้นแหละ ก็คือ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีจะกิน ถ้าไม่สู้ไม่ลุย คนที่รออยู่จะต้องลำบากเนี่ยค่ะ เป็นตัวตนของคุณเลย คุณพร้อมที่จะลุขออภัยค่ะ พร้อมที่จะสู้ที่จะลุย พร้อมที่จะทำเพื่อคนที่คุณรักนั่นเองนะคะ ถึงแม้คุณจะต้องเจ็บปวด หรือว่าถึงแม้คุณจะอดอดอยากอยากบ้าง หรือว่าเจอสถานการณ์อะไรที่แบบย่ำแย่คุณก็ทน เพื่อจะได้เงิน มาเลี้ยงดูมา take care มา support คนที่คุณรัก คุณเป็นคนให้เป็นนักให้เป็นคนใจบุญ ใจกว้างมีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารี สิ่งบุญกุศลที่คุณทำนี่แหละค่ะนะคะ การแผ่เมตตาจิต การทำทานบารมี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบทำให้ชะตาชีวิตของคุณเนี่ย ผ่านพ้นอุปสรรคที่เลวร้ายได้นะคะ แล้วก็ ตามดวงชะตาเนี่ยชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีความแน่นอนใด ๆ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่คุณตัดสินใจ ก็ขอให้ใช้สติใช้ปัญญาตัดสินใจให้ดีๆนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจของคุณครั้งหนึ่งบ่งบอกถึงชีวิตของคุณในภายภาคหน้าเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปช่องหมอควีนจงเจริญด้วยนะคะ ทรัพย์ภายนอกทั้งทรัพย์ภายในแล้วก็พบแต่สิ่งที่ดีๆ ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ